ทุกคนเจ้าเดียวน้องเบนจะฮื้อพออย่างนะเจ้าเนาะ ดูนี่เจ้านักขนาดเลย ดูเจ้าโอ้โห งามขนาดเลยทับโมสังโคทุกคนป่า โอ้โหยังหนักเลยเหรอเจ้าเนาะ สวัสดีเจ้ามาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้าพอดี แต่ว่าฝนเกาหลีตกนะเจ้าเนาะ วันนี้น้องเบญก็เลยขึ้นดอยนะเจ้าวันนี้มาคนเดียวนะเจ้าเนาะ นี่ทุกคนป่า โอ้โหยังหนักเลยเหรอเจ้าเนาะหลายขนาด เก็บได้ไปถุงนึงแล้วนะเจ้าเนาะเต็มถุงยางไปได้หนึ่งถุงนะเจ้าอันนี้เป็นถุงที่สองนะเจ้าเนาะ โอ้โหมีนักขนาดเลยเจ้า รู้เจ้าโอ้โหหลายขนาดเลยเจ้า ป่าทองงามขนาดเนาะ เก็บหมอนขนาดเจ้า เก็บหมอนขนาด <laughs> หลายขนาด โอ้โห เนี่ยเจ้าทุกคนเจ้าโอ้โห โอ้ยห่อนอีทขนาดนะเจ้าได้หลายแล้วเจ้า โอ้โห เจ้า เฮ็ด โอ้ย มาคนเดียว เขาเราป้าดพอเก็บจะได้กับบ่มดเหรอเจ้านักแกน้องเบจะเก็บไปตากแห้งแล้วก็เวลาไว้กินตอนหิมะตกนะเจ้าเนาะ โอ้โหเก็บหมอนขนาดเลย มีนักขนาด ดอกดอกงามๆทั้งนั้นเลย ดอก เอาล่ะ เก็บแต่ไหนก็มีกระเฮ็ด <laughs> ป๋าดพอละ พอละเก็บจะได้ โอ้โห ยางนักเลยเจ้าเนาะ เฮ็ดหูหนู โอ้โหฝนตกบ่ได้นี่กับข้าวมีนักขนาดเลยนะเจ้า ถ้ามันนะเจ้าต้องขึ้นดอยนี่โอ้กินเฮ็ดบ่บาดบ่ไหวนะเจ้าเนาะ โอ้โหมีนักขนาดเลยเนาะพอพอจีเนาะโอ้โหไอ้กำกำเลยเนาะ ม่วน ม่วนขนาดเลยนะเจ้า ตามซอกตามอย่างเด้อพอกิ่งไม้แล้ว ทุกคนเจ้าเดี๋ยวน้องเบญจะฮื้อพออย่างนะเจ้าเนาะ ดูนี่เจ้านักขนาดเลย ดูเจ้าโอ้โห งามขนาดเลยทับโมสังโคสังคังเจ้าโอ้ยงามขนาดนักเลยเจ้าโอ้ย เอาละ เฮ็ดหูหนูนะเจ้าเนาะ โอ้โห งามขนาดเลยเจ้า เด้อ ปาดโถ่พอละมันซ่อนนะเจ้าเนาะ เด้อปาดโถ่ปาดพอนี่บนนี่ละ ปาด เด้อแม่นหมดเป็นแลบเป็นแลบเลยเจ้าเด้อขึ้นไปถึงโอ้ย ฮ้อน แต่ก็ม่วนนะเจ้าเนาะ นี่เจ้าโอ้ยพอละ เฮ็ด พอละ โอ้โหเก็บจะได้เด้อ โอ้โห เต็มมือเต็มมือเลยเจ้า โอ้ย ออกนักขนาด ฟังนี่เหรอ ดูจะเฮ็ดหูหนูทั้งนั้น โอ้โห ไม่ได้ซื้อกับข้าวเลย
โอ้โห ทุกคนเจ้าเก็บม่วนขนาดเลยเจ้า เก็บจะได้กระตึ้งบะมดนะเจ้าออกเต็มดอยเลยเจ้า เดี๋ยวน้องเบญจะต้องขอตัวลาก่อนเด้อเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวบัดตันนะเจ้ากลัวค่ำนะเจ้าจะรีบเก็บเฮ็ดเหียก่อนนะเจ้า คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้า น้องเบญขอตัวลาก่อนเด้อเจ้า สวัสดีเจ้านี้ได้เฮ็ดหลายขนาดเลยเจ้า ฝากแชร์คลิปให้จิมเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเจ้า